ด่วนด่วนด่วนงานนี้พ่อยุทธ โดนไปเต็มๆโดนอะไรอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่นี่นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาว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 โอนไปแล้วครับให้ลูกสาวไม่รู้ว่าแม่หน่อยจะทำอะไรคืนนี้หรือพรุ่งนี้นะได้เห็นมาลัยลุงอ้วนชวนคุยแน่ครับรอบนี้ <laughs> มีความสุขทุกครั้งที่โอนตัง รายได้จากช่องให้ลูกสาวโคตรมีความสุขเลยโอนมาเป็นปีๆนะครับก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่กดติดตามและดูไม่ข้ามโฆษณา พ่อยุทธนะครับเป็นคนที่น้องนับถือเป็นคนที่น้อง เคารพ รองจากบอสโจอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งในของวงเลยนะครับ เพราะว่าตอนมาแรกๆพ่อยุทธพาไหว้ พระจุดธูปไหว้พระนะเก้าดอกที่ รถนะแล้วก็ไหว้เจ้าที่หนึ่งดอก ช่วงหลังๆนี้เราไม่เห็นการถ่ายไหว้เนาะแต่ลุงยังเชื่อว่าลูกลูกสาวไหว้ทุกวัน ไหว้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ไหว้บันไดเนาะพอยุทธไป ยกมือพนมตอนไหว้บันไดสอนลูกจนลูกสาวเก่งเรื่องการไหว้บันไดก่อนขึ้นเอามือแตะดินแตะหัวนะณปัจจุบันนี้ลูกสาวจะไปขึ้นเขาเรียกลิฟต์เหรอ ไอตัวยกอะลิฟต์นะ ที่ยกขึ้นไปลูกสาวก็ไหว้ก่อนขึ้นนะแล้วก็มือแตะ แล้วก็มามาแตะหัว การไหว้ของลูกสาวเนี่ยไหว้มาแต่แรกนะไหว้ พอออกจากการแต่งตัวก็มาไหว้แม่หน่อยเนาะถ้าแม่หน่อยไม่อยู่ก็ไหว้พ่อเอก แล้วก็มาไหว้บอสโจถ้าบอสโจลงมาจากเพลงได้ทันก็จะมาไหว้ถ้าลงไม่ทันก็ไม่ได้ไหว้หลังจากนั้นก็มาไหว้เวที ไอ้ไหว้พระ ไอ้ไหว้พระก่อนบอสโจบ้างบอสโจก่อนบ้างแล้วแต่อะไรจะเจอก่อนนะ แล้วก็มาไหว้บันไดทางขึ้นแล้วก็ไหว้เวที นี่คือ กิจวัตรประจำวันในช่วงแรกๆที่ลูกสาวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อยุทธนะครับ เคย ขนลุกขนชันกับช่วงในการไหว้ของน้องหลายๆครั้งนะครับ และหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อยุทธมีความรู้สึกแบบนี้ ครั้งนี้ก็โดนเข้าอีกแล้ว โดนอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะ ใครที่ดูโทรศัพท์นานๆแล้วสายตาสู้แสงไม่ได้นะต้องแว่นอันนี้เลย นะป้องกันแสงสีฟ้าเห็นไหมมันจะทำให้ดูโทรศัพท์ได้นานใครดูลูกสาวนานๆดูอายุเยอะๆต้องถนอมดวงตานะครับใช้แว่นสายตาอันนี้เป็นแว่นสายตายาวนะครับ เลนส์กระจกแท้ป้องกันแสงสีฟ้าแบบนี้นะขาโลหะอย่างดีแน่นหนานะครับ หนึ่งเก้าเก้าแถมกล่องให้ด้วยหนึ่งเก้าเก้าแถมกล่องให้ฟรีนะ ค่าส่ง สามสิบห้าบาททั่วประเทศ ค่าส่งสามสิบห้าบาททั่วประเทศนะ มันต่างจากแว่นทั่วไปอย่างไรแว่นทั่วไปจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันไม่มีแสงสีฟ้าแว่นเรานี่ เห็นไหมเรามันต่างกันใช่ไหม ตำแหน่งเดียวกันนะแสงมันต่างกันเลยอันนี้มีสีฟ้าออกมาอันนี้ไม่มีมันเป็นขาวๆนี่แหละครับป้องกันแสงสีฟ้าแว่นตามตลาดนัดจะไม่มีสายตาเราจะเสื่อมไวเนาะฝากไว้สำหรับคนที่รักดวงตานะครับหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์เบอร์แล้วก็ add มาเบอร์ add มาตั้งแต่แรกนะครับเบอร์ก็ add มาเพื่อที่จะ คุยกับลุงได้และได้คุยกับลุงด้วยนะ <laughs> โอ้พ่อยุทธนี่ เจอเหตุการณ์อะไรต่ออะไรหลายๆเรื่องแล้วพ่อยุทธก็มาเล่าช่วง ไลฟ์สดของส่วนตัวในช่อง ยงยุทธแม่ติ่ง Channel เนาะหรือไม่ก็ยงยุทธลำเพลิน Official อะไรประมาณนี้เล่าบ่อยมากในเรื่องเหตุการณ์ ที่ตัวเองเจอกับน้องอิง <coughs> เจออะไรต่างๆทำให้ตัวเองรู้สึก เปลี่ยนแปลงไงแต่ลุงพูดได้เลยว่าพ่อยุทธในอดีตก่อนที่น้องจะมาทำ YouTube ก็ไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้เท่าไหร่หมายถึงไม่ได้คิดจะทำจริงจัง แต่หลังจากน้องอิงมาเนี่ยพ่อยุทธทำสองช่องนะ ทำ YouTube สองช่อง เหลือเชื่อนะจากคนไม่คิดจะทำนะทำ YouTube สองช่องไม่ธรรมดา ว่าแล้วเดี๋ยวลุงก็จะทำอีกช่องหนึ่งลุงอ้วนชวนคิดเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะ <laughs> กำลังจะเริ่มแล้วครับเพื่อเป็นอะไรนะป้องกันเผื่อมี ช่อง โน่นนี่นั่นเป็นอะไรก็จะได้มีช่องสำรองไว้คุยกันนะเดี๋ยวคิดถึง เอฟ ซี แย่เลยลุงอะ <laughs> พ่อยุทธนะครับไปเจอเหตุการณ์ต่างๆก็มาเล่าอย่างเช่นไปเจอพระหลวงปู่สุข พูดถึงน้องอิงหลายๆเหตุการณ์ว่าเป็นอะไรอย่างไร เป็นลูกศิษย์ลูกหากันแบบไหนมาก่อนนะครับ พูดไปก็สะอึกไปนะครั้งนี้นะพ่อยุทธพูดไป ร้องไห้ไปแล้วก็พูดต่อไม่ได้เลยอะเมื่อพูดถึงน้องอิงแบบเนี้ย โดนเขาเรียกพลังที่มี ในตัวน้องอิงกระแทกจิตใจทำให้สะอึกพูดไม่ได้ดูคลิป
ไปหลายก็นี่ก็บ่ได้เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเฮางมงายกับเรื่องพวกนี้แต่อยู่ด้วยกันแล้วว่า ขนาดข่อยอยู่อายุปานนี้เพราะว่าถามเมื่อเรารุ่นเดียวกันกับพยุทธ รุ่นเดียวกัน แล้วก็ว่า เสื้อ แต่มันบอกว่าได้ แต่มันคือเราเบิ่งแล้วก็ให้เด้
เอาแม่ เอาเจ้าให้ เอาเจ้าคือสิให้
บ่รู้
เอาอีหยังอีก พี่น้องพ่อยุทธให้กลางคลิปแล้วบาด
หยุดก่อนหยุดก่อน
เอาให้พี่น้องเห็นนี่ล่ะที่หยุดเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นหยังเจ้าคือให้
บ่รู้ บ่รู้มันเป็นหยัง มัน อืม
เอ้าคือไห้พ่อยุทธคือไห้
มันบอกต่อว่าได้เป็นหยังล่ะ
พ่อยุทธไห้พี่น้อง เอาจะเป็นหยังไง
บ่รู้บ่รู้ บ่บอกบอกกันกับเราก็ว่า มันจังไดล่ะคือจังเห็นคือจังเห็นหมู่เก่าจังซี่แหมเห็นกันโดนเนาะ ประมาณนี้ซั่นเด้
แล้วเกี่ยวอีหยังกับเจ้าเจ้าคือไห้
บ่รู้ บ่รู้ มันนั่น มันตันขึ้นมา ก็ไม่รู้
เอาพี่น้อง
ฮะ
ฟังเดี๋ยวจังฟังใหม่พ่อยุทธ
นะเป็นใครก็สะอึกลุงก็สะอึกลุงอะบางทีไปเจอหน้าลูกสาวแบบ กำลังดีๆไปเจอหน้าลูกสาวตกใจไม่ใช่ตกใจสะอึก ตื้อน้ำตาไหลเองเลยลุงเคยเจอหลายๆครั้งนะ ช่วง แรกๆเลยช่วงหลังๆนี่ก็ยังเป็นบ้างนะครับแต่ไม่มากเหมือนช่วงแรกแล้วแต่ก็เป็นอยู่มีอะไรที่มันแปลงๆอะไรที่มัน ตื้อๆตันๆมันก็จะฟิลมันก็จะมาความรู้สึกก็จะมาแล้วพูดไม่ได้น้ำตาก็จะไหลเหมือนพ่อยุทธนั่นแหละ นะ หลายคนเป็นนะครับไม่ใช่เฉพาะลุงนะหลายคนได้ไปหน้าเวที อะไรที่มันสะเทือนเข้าไปในหัวใจจะเป็นอย่างเช่นเพลงหอบฝันมาหลังฮานที่ไปร้องแล้วพ่อพ่อแม่แม่มาร้องตามหน้าเวทีก็หลายคนก็น้ำตาไหลร้องไห้นี่แหละพลังที่มันมีแบบ เราไม่รู้มันเหลือเชื่อกับเหตุการณ์ที่มัน เกิดโดยไม่ได้ ไม่ได้เตรียมหรือไม่ได้ จัดฉากแต่มันเป็นจริงหลายๆครั้งหลายๆคนนะครับ หลายๆคนงวดนี้พ่อยุทธโดนเองกับตัวเอง นะโดยแม่ติ่งเป็นพยานและมีช่อง ของพ่อยุทธแม่ติ่งถ่ายไว้ด้วย นี่ถ้ามาเล่าแล้วไม่มีหลักฐานไม่มีใครเชื่อหรอก แต่เล่าแล้วมันมีหลักฐานมีความเป็นจริงเห็นชัดๆเป็นแบบนี้ นะใครไม่เป็นไม่รู้ใครไม่เคยไม่รู้นะ ลองดูสักครั้งแล้วจะเข้าใจว่าเป็นแบบไหน <laughs> ใครเคยมีความรู้สึกแบบนี้คอมเมนต์มาด้วยนะ เอ้า นะมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>